ตอนนี้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะ ประจำที่แล้วนะคะ เริ่มจากเลนขวานะคะ คุณกอฟนะคะจากประเทศเกาหลีเหนือนะคะ ส่งตรงมาจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะท่านที่สองนะคะ คุณก๊อตจินะคะ จากประเทศจีนจากบริเวณสุสานจินซีนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหน้า
ท่านที่ 3 คุณฝนนะคะ จากประเทศไลบีเรียนะคะ ปัจจุบันติดเชื้ออีโบลาและท่านสุดท้ายคุณป๊อปปี้จากประเทศสราชนะคะ เป็นเมืองขึ้นของประเทศใดประเทศหนึ่งซึ่งต้องส่งไม้สักและไม้จันหอมมาบรรณาการค่ะกำลังจะลงมาแล้วนะคะ
พักขึ้นมาเลยพักขึ้นมาเลย
แล้วมันไม่ตีนะ ไม่ตีครับ แน่ใจว่าไม่ตีนะแน่ใจครับ 100%ครับ
ที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยัง
ตอนนี้เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ เป็นไปได้ว่ามีขาดใจตายไปแล้วหนึ่งคนค่ะ
ที่ลงจากนาทีที่พบฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉัน
ดูหน้าค่ะ ดูหน้าจากประเทศจีนค่ะ ดูสิคะเหยเก้ไปหมดเลยนะคะ ไม่ใช่หน้านะคะ ฟันค่ะจะคิดถูกใช่ไหมคะที่ฉันไม่ขึ้นไป เห็นไหมคะ มันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณล้วนๆค่ะ เรามาถามทาง
นี่
อะไรคะ
ชาวบ้านบางระจันนี่ออกรบไปหรือยัง เราได้ชัยชนะไหม
ถูกตีหมู่บ้านแตก
มันเป็นเยี่ยงนั้น
น่ากลัวไปอ่ะพี่
มันเหมือนจะมีแบบช่วงหนึ่งของชีวิตที่อยากจะบอกเฟซแบบ password กับเพื่อนว่า มึงช่วยโพสต์ให้ถ้าเกิดกูตายไปอะไร ไม่อยากทำอะไรแล้ว
จังหวะไหนที่เรารู้สึก
ฉันน่ะเขาบอกว่าลงพร้อมกัน แต่ฉันน่ะดันลงมาช้าสุด เพราะว่าเขาปล่อยสามคนนี้มาก่อน ฉันก็หวังใจว่า เดี๋ยวตอนลงมามันจะต้องมีเสียงกรี๊ดก่อน มันไม่มีเสียง ทำให้ฉันใจเสียไปอีก3กระบี่
อะไรยังไงคะ
เสร็จแล้วพอตอนลงมานะคะ ชั่วแวบเดียวค่ะ คิดถึงพ่อแม่
ว่าง
สิ่งที่เขาบอกมีสองอย่าง คือเก็บข้อศอกเข้าไปกับ
ยกขา
ยกขา พอเราลงถึงตรงนั้นน่ะศอกกูบาแล้วขา สิ่งที่ต้องคิดหลังจากพ่อแม่ก็คือกูต้องเก็บศอกแล้วกูต้องงอขา ยังไม่จบคุณพี่ฉันถามว่าในวงล้อนั้นมีใครที่หมุนแล้วหงายหลังไหมคุณพี่บอกยังไม่มี แต่ดิฉันเข้าไปดิฉันรู้สึกว่าดิฉันจะหงายหลัง ดิฉันเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขาหยุดหายใจไป3 วินาทีแล้วเขาตื่นมา